เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God Dog นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Arena Breakout กันนะครับทุกคน มาเราอยู่กับรหัสหลักคนดีคนเดิมของเรานะครับ และ map ที่เราจะไปเล่นในวันนี้นะครับ ก็คือ โรงแรมซุ่มโจมตีปฏิบัติการปลอดภัย หรือเอาง่ายก็คือคุ้มกันแบบนอตทิกนั่นแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ผู้ชมคิดว่าผมจะรอดไหมครับ เอ้ยยา เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับ เราจะตัดไปตอนดาวน์โหลดเลยนะครับทุกคน ไปดูกันเลย เอามาทุกคนมา ใกล้เกมเริ่มแล้วนะครับ เอ้ยยะพูดผิดใกล้เริ่มเกมแล้วนะครับ มาทุกคน เกิดตรงห้องนี้เหรอ ก็ถือว่าเป็นจุดเกิดที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เราคิดจะปวดก่อนนะครับ อย่างแรก ถ้ากระตุกหน่อยก็ขออภัยนะครับพอดีว่า ยังไง วะ
What's over there?
ว่าด้วยความที่ผมเอาโปรแกรม อัดคลิปด้วยนะโทรศัพท์ผมมันก็ไม่ค่อยดีอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็เลยอาจจะแหลกๆกระตุกกระตุกหน่อย เดี๋ยวคนแล้วครับทุกคน เรียบร้อยแตก หนึ่ง
No danger spotted.
ฟาร์มแบบนี้ฟาร์มง่ายๆครับไม่ต้องรีบอะไรมาก
Equipo 1, look for cover. Equipo 2, flank them.
You looking for something, buddy?
แบบนี้เป็น map ที่ฟาร์มง่ายครับเราไม่ต้องไปรีบเล่นอะไรมากครับ
Target.
เดี๋ยวผมขอรีกระสุนก่อนนะครับทุกคน ขยันทำให้กูเสียกระสุน VS ที่ผมเล่นนะครับจะเป็นทางด้าน กระสุน 3นะ
Man, the Mad Dogs ain't nothing to fuck with!
ครับ กระสุน 3แม็ก50อะนะ โดยรวมก็หลายนัดเลยอะ ถ้ารวมทั้งอยู่ใน safe ด้วยแล้วก็ ที่อยู่ในแม็กแล้วก็ยิงไปเมื่อกี้ด้วยก็น่าจะประมาณ 20,000 นะครับทุกคน
What's over there?
มาดิมึงมาดิมึงกลัวอะไรวะ กลัว
No use in running!
โอ้โหบอทแม่งถึกจริงๆ กว่าจะเตียก
Enemigo a la vista!
เคบอท สถานการณ์ปลอดภัย สำหรับใครนะครับที่อยากได้มีดที่ผมถืออยู่นะเจ้ามีดตัวนี้เลย ก็ ถ้าใครไม่หิวเซฟสี่ช่องก่อนแล้วก็เผื่อแลกไปได้ราคา 3 บาทนะ
Man, the Mad Dogs ain't nothing to fuck with!
ไอ้มีดมันต้องใช้ประมาณ8 บาท เลย
Equipo 1, look for cover. Equipo 2, flank them!
ด้วยส่วนตัวถามว่าดีไหมมันก็ ดีนะครับเพราะว่ามันก็แรงอ่ะ แต่มันเท่ด้วย บอทนี่แม่งขยันมาจริง บางช็อตผมอาจจะฟันบอททีเดียวแตกนะครับส่วนบางช็อตก็อาจจะฟันไม่แตก ใช้ safe ผมยังใช้ safe หนึ่งช่องอยู่เลยสองช่องอยู่เลยทุกคน
Objetivo approaching! Requesting suppressive fire!
สามารถสนับสนุน ลิ้นพัน ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้ด้วยการ subscribe ช่องผมนะครับ เนี่ยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป หรือเปล่า โอเค ถือว่าคุณภาพคลิปน่าจะดีกว่าตอนที่ผมลง 4-4 ไปครับทุกคน เพราะว่าอันนี้ผมอยู่ที่บ้านแล้ว ไม่ได้ใช้ในส่วนตัวละ ถ้าในส่วนตัวจริงมันจะกากๆแหลกๆหน่อยอะ โอ้โห มันก็กระตุกอยู่ นะเนี่ย
Cuidado, there's a firefight. Stay alert.
มันไม่ใช่ว่ามันหายกระตุก
Fuego cruzado!
แต่ถ้าผมเล่น แบบไม่ถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ย
Exchanging fire with the target!
มันก็ไม่ค่อนข้างที่จะไม่กระตุกอะนะ แต่นี่ผมถ่ายคลิปไปด้วยไง มันก็เลยกระตุกหน่อย ไม่ช็อตนะ มีร่องรอยการฟาร์ม เซฟมันไปเปิดตรงไหน
Objetivo approaching! Requesting suppressive fire!
ไม่มีตัว
Cuidado, there's a firefight. Stay alert.
You looking for something, buddy?
ด้านล่างแน่เลย กูว่าแล้วด้านล่าง ตอนแรกก็นึกว่ามันเปิดด้านบนนั่นแหละ
Equipo uno, look for cover.
แหลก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  มันก็อยู่ด้านบนนี่หว่าแล้วกูจะลงมาล่างทำมะเขือดอเลยเนี่ย ขึ้นไปบนใหม่ ถึงแม้ว่าชีวิตนี้ของเราจะไม่มีอะไรดีไปทุกอย่าง แต่เราก็มี Arena Breakout คอยช่วยปลอบใจเราอยู่เสมอ มาครับทุกคน เรามาเป็นหนูกัน มันเจอรี่ ฉันไม่น่ายิงนายเลยเจอรี่
Objetivo approaching!
จะรู้นายอยู่ตรงไหนโอ้เจอรี่
Requesting suppressive fire! Cuidado, there's a firefight. Stay alert.
ยิงพวกจริงไม่ได้ เรียบร้อย โอเคผมเจอคนแล้วครับทุกคน มาลุ้นกันดีกว่าว่าช็อตนี้ผมจะฆ่าเขาได้ไหมด้วยการโทรศัพท์แหลกๆนะครับ ทุกคนเชื่อไหมครับตอนนี้เขากำลังผ่าตัดแทรกเลย ตายแล้วนี่หว่า ไม่หมอบอยู่ โอเค ศพนี้ก็ ผมแนะนำนะครับสำหรับใคร ที่เล่นยังไม่ค่อยเก่งหรืออะไรครับ
Enemigo a la vista!
ผมแนะนำว่าถ้าเขาอยู่แบบนี้แล้วเราไม่รู้ว่าเขาเซตอะไรนะ เราแบบคอยฟังเสียงเขาไว้
Equipo 1,
เขาผ่าตัดเขาทำอะไรไหม
Equipo 2,
ถ้าเรารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่แล้วแบบมันเป็นสิ่งที่เราสามารถฆ่าเขาได้แล้วก็ทำเลยครับ โดยส่วนตัวผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกครับแต่ ที่หาเงินได้เพราะว่าชอบฟาร์ม ชอบไปฟาร์มไล่ปกติยิ่งฟาร์มอะครับผมก็เลยมีตังค์หน่อย
Objetivo approaching! Requesting suppressive fire!
ของมึงเยอะซะด้วยไอ้หา นี่ของเยอะมากเลย โอเค ดูถือโอ้โหน้ำหนักเกินอีกแล้วอะไรวะ น้ำหนักเกินง่ายจุงกระเบย
¡Enemigo a la vista! ¡Fuego cruzado! ¡Exchanging fire!
เป๊ะเป๊ะเรียบร้อย เดี๋ยวเราเตรียมตัวหาทางออกดีกว่า ผมขอไปเอาตรง dog tag แล้วกัน โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะปลอดภัย ละมั้ง นี่ก็เป็นตาแรกของเรา ในวันนี้ หรือเปล่า ถ้าผมบอกได้ผมก็จะได้สักประมาณ 50,000 60,000 นะ มันก็ไม่ได้ได้ตังค์เยอะอะไรขนาดนั้นนะ
Equipo 1, look for cover.
ผมว่าเกมนี้นะถ้าใครจะฟันจริงๆผมแนะนำให้เอาแบบ
Equipo 2.
ปืนดีๆมาสักกระบอกนึงแล้วก็แบบเอากระสุนไม่เจาะดีๆมากกว่าแต่แบบถ้าคุณกลัวยิงคนอื่นไม่ตายก็ แนะนำให้เอากระสุนดีๆไปครับ แต่โดยสำหรับผมก็กระสุน3ก็น่าจะเพียงพอสำหรับแมตช์นี้แล้วแหละ ยกเว้นแต่คุณจะเจอเซตใหญ่ลุมกระหน่ำนะครับมันน่าคุณไม่รอดแน่นอน เฮ้ยมาตาแรกก็ออกชิวๆแล้ว
Objetivo approaching!
บอทโอเค
Requesting suppressive fire!
ถ้าเป็นคนก็ น่าจะหัวใจวายตาย
I think I found
ถ้าใครอยากให้ผมเล่นปืนอะไรนะครับก็สามารถมามินได้เลยนะ ผมก็จะพยายามเล่นนะถ้าปืนนั้นไม่ปืนที่ผมไม่ถนัดผมก็จะเล่นให้ทุกคนนะครับ
Fuego cruzado!
แต่ถ้าอยากให้ผมเล่นจริงๆก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe พูดผิดดีแหละ Subscribe ไม่พูดดีกว่าลิ้นพัน ตอนนี้ผมก็ฆ่าไปทั้งหมด2ตัวเลยนะครับ ใช่แล้วถ้าใครอยากให้ผมเล่น Delta Force นะครับผมก็ อีกนานนะครับ จนกว่าผมจะได้โทรศัพท์ใหม่นะ ถึงน่าจะถ่ายอ่ะ เพราะว่า Delta Force เป็นเกมเดียวที่และเกมแรกเลยที่ผมเล่นแล้วมันแหลกแบบ โดยที่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปอ่ะ เกมอื่นมันเล่นแล้วแบบมันไม่แหลกไง แต่เกม Delta Force เล่นแล้วแหลกเลย แบบถ่ายแบบขนาดยังไม่ได้ถ่ายคลิปอะ ถ้าถ่ายคลิปผมว่าน่าจะแบบ แหลกตายเลย ตาแรกเราก็ออกอิ่มๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเล่นอีกประมาณไม่กี่ตานะครับ เราก็น่าจะถึงประมาณ200,000ละ เพราะว่าตอนเช้าที่ผมกะจะถ่ายคลิปนั่นแหละ แต่ไม่อยากถ่ายเพราะว่าผมเกิดมาแล้วผมตายเลยไง ก็เลยไม่ค่อยอยากถ่าย นี่ทุกคน ตอนนี้คลังผมใกล้30 ล้านแล้วนะครับ คลังผมใกล้30 ล้านละ ถ้าผมรับอะไรนี่ คลังผม30 ล้านแน่นอน คลัง30 ล้านแล้วในที่สุด ในที่สุดทุกคน คลัง30 ล้านแล้ว โอ้ yeah สำหรับใครนะครับที่ ดูช่องผมแล้วมันไม่เหมือนกับช่องตามที่คนอื่นดู ก็มันอาจจะเป็นเพราะภาพด้วยแหละเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น มันเป็นโทรศัพท์ธรรมดาทุกคนมันไม่ใช่โทรศัพท์เอาไว้เล่นเกม มันก็เลยภาพสวยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ผมตายผมเลิกเล่นแล้วนะ
Get him!
ตอนนี้ผมตายผมเลิกเล่นแล้ว เราจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยครับคนยิงได้ก็หาที่หลบ หาที่หลบแล้วก็รีตัวอะไรพร้อมฮิวเลือดรีกระสุนอะไรพร้อมนะครับ ถ้าเราเล่นแบบนี้แบบ มันจะไม่เหมือนตะมอสอะไรเงี้ย PYX อะ คือคนส่วนใหญ่ที่เขาเล่นแบบนั้นคือเขาแบบ จะวิ่งบวกอย่างเดียวเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยรีกระสุนอะไรกันแล้วทีเนี้ยเขาก็จะไปพลาด ในตรงที่ว่าเขาไม่ได้รีกระสุนอะ ไอ้เหี้ยเซตหกยิงไม่เข้า